ครับ สวัสดีครับ ผมพัชจาก Digital Focus นะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานโปรแกรมที่ใช้กับเครื่อง Finger Scan ยี่ห้อ anviz นะครับผม ตัวเครื่อง Access Control นะครับ แบบ Fingerprint ของ anviz นะครับยกตัวอย่างเช่นรุ่น VF30 นะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะบันทึกเวลาการเข้าออกของพนักงานได้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะบันทึกไว้ภายในและสามารถ Export ออกมาได้นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ ตัวเครื่อง Finger Scan ตัวนี้นะครับผมในบริษัทต่างๆนะครับ จะต่อสายแลนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และกำหนด IP เป็นแบบ Fix IP นะครับ เริ่มมาที่ตัวโปรแกรมนะครับผม ในตัวโปรแกรมนะครับที่ทางบริษัท Digital Focus ให้ไปนะครับ หรือคุณจะไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของ anviz เองก็คือตัวโปรแกรมตัวนี้ครับ เมื่อผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับตัวโปรแกรมนะครับที่เป็นหน้าขาวว่างๆอย่างนี้นะครับผม ซึ่งปกติแล้วนะครับ จะมีเครื่องคล้ายๆเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะคือสีส้มอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ให้เรากด modify unit ครับผม จะสังเกตว่าจะมีด้านซ้ายครับผมเป็นเกี่ยวกับ terminal info ทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับผมจะเกี่ยวกับตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็น device name group device ID ต่างๆนะครับผม แต่ความสำคัญครับผมก็คือด้านขวาครับผมจะเป็น communication method ครับ คือวิธีการเชื่อมต่อนั่นเองครับ ถ้าเครื่องตัว anviz ตัวนี้คุณต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเป็น USB ให้คุณเลือกที่ USB ครับ No driver นะครับ คือไม่ต้องลง driver เป็นแบบ plug and play ได้เลยครับ ถ้าคุณต่อแบบ LAN ฮะ คือถ้าปกติแล้วเนี่ย การต่อแบบ LAN นะครับผม จะต่อแบบ LAN เข้าสู่ตัวสวิตช์หรือตัวเราเตอร์มากกว่าครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วเครื่องสแกน Finger Scan anviz นะครับ ก็จะถูก Fix IP ไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ใส่ IP เดียวกับ IP ของเครื่อง anviz นั้นนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับผมก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆของเครื่องนั้นนะครับ เรามาเริ่มดึงเวลาพนักงานกันเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งครับผมก็คือเราต้อง synchronize time เพื่อให้เวลาตรงกันก่อนนะครับผมกดโอเคครับ ด้านล่างนะครับผมจะเป็นสถานะแสดง status ต่างๆนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่างตอนนี้ผมกด synchronize time ไป ก็จะขึ้นว่า synchronize successful ครับสำเร็จ ต่อไปนะครับผมให้เรากดดาวน์โหลด record ครับผม ในครั้งแรกที่เราใช้งานนะครับผมให้เรากดที่ดาวน์โหลด all record นะครับ แต่ในครั้งต่อๆไปให้เรากดที่ดาวน์โหลด new record ก็เพียงพอครับ กดโอเคครับ ยกตัวอย่างครับ ผมกดดาวน์โหลด new record ไปเนี่ย ก็คือจะไม่ขึ้น record มาเพราะว่าบอกว่า no new record นะครับผม แต่ถ้าผมลองกด download all record นะครับ ผมก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ครับ สังเกตจากแถบดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ ผมจะขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 100% ครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นึงฮะ ให้รอสักพักหนึ่งครับ เมื่อแถบดาวน์โหลดนะครับผมขึ้น 100% แล้วนะครับ จะเห็นตรง status นะครับผมเห็นว่าthe read the records complete นะครับ แล้วก็แสดง record ที่ complete มานะครับผม เท่านี้นะครับ ก็ record ทั้งหมดนะครับ ก็จะมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ แต่เรายังใช้งานไม่ได้นะครับผม มันเหมือนข้อมูลดิบ ต่อไปนะครับ ก็คือเราต้อง export มันออกไปครับ ให้เราไปที่ record แท็บด้านบนนะครับ record management ครับ แล้วเลือกที่เวลานะครับผมที่ต้องการ แล้วเลือกที่เวลาที่ต้องการนะครับ เป็นวันนี้ผมกด search หนึ่งครั้งครับ จะขึ้นตารางมานะฮะ แล้วผมก็เลือกประเภทไฟล์ที่ export ยกตัวอย่างเช่นผมเลือกเป็น txt นะครับ แล้วก็เลือก format ต่างๆ ผมเอา name ด้วยติ๊กถูกนะครับ ว่าให้เป็นแบบ format แบบไหน มี description อะไรบ้างนะครับ employee number length นะครับผมก็คือความยาวของรหัสพนักงานนะครับผม อย่างของผมนะครับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 7 หลักนะครับผมผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 7 หลัก และผมกดที่ export record ครับครับผมเมื่อกดปุ๊บนะครับ ก็ให้เซฟไปที่โฟลเดอร์ที่ต้องการครับ ผมตั้งชื่อว่า save record โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ลองมาดูกัน นี่นะครับ ที่ save record นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ชื่อพนักงานมา เวลาต่างๆนะครับผม เวลาการเข้างานนะครับ เรียบร้อยครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมลองกดที่ Export Format นะครับ ผมเลือกเป็น XLS นะครับ หรือเป็น Excel นะครับ โอเคครับ กด Export Record ครับ เรียกว่า Save Record Excel โอเค เรียบร้อยครับ ผมก็จะได้เป็นไฟล์ Excel มานะครับ ไฟล์หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นตารางอย่างนี้เลยครับ แสดงเวลาการเข้างานนะครับ ก็จะไล่จากคนที่มาช้าสุดนะครับ จนถึงคนที่มาสายนะครับ เรียบร้อยครับ